เช้า วันที่ 41 กับ ID สายฟรี 589 เฮ้ย บอกได้เลยว่ากิจกรรมน้ำพุร้อนนี้เอาผมจริงๆนะคือเผลอไม่ได้เผลอแป๊บเดียวคือโดนยับยับนะเดี๋ยวผมพาไปให้ดูแล้วกัน คือเป็นกิจกรรมที่รู้สึกว่า <laughs> ดูนี่ผมไปตีเขาก็แพ้นะเข้ามาตีผมก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลย3 ชั่วโมง3 ชั่วโมง <laughs> ยิ่งเซิร์ฟใหม่ๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าการแข่งขันที่เดือดมากนะผมก็ไปตีคืน แล้วก็ ผมก็เก็บทำการแลกเดี๋ยวรอแลกอันนี้นะวันนี้ ไม่ก็เดี๋ยวอาจจะแลกเป็นส่วนกรอบแชทก่อนก็ได้ เดี๋ยวเรื่องแลกของไว้ค่อยพูดกันดีกว่าวันนี้ ควรเลเวลที่เท่าไหร่แล้วส่วนตัวผม 74 ใกล้จะ 75 แล้วผมคิดว่าน่าจะ 75 เป็นวันพรุ่งนี้หรือไม่ก็อีกวันหนึ่งนะ แต่คิดว่าอาจจะเลเวล 75 แล้วเดี๋ยวเราจะมาดันพลังกันอีกรอบ ตอนนี้พลังของผมอยู่ที่ประมาณ2,100,000 แล้วมั้ง เพราะว่าผมต้องเปลี่ยนเอาตัวละครใหม่เข้ามานะ 2,120,000 นะ ทำไมผมถึงจะเอาฟีนิกซ์เข้าแทน เพราะว่าเดี๋ยวส่วนตัวผมคิดว่าอาจอยากจะได้ฟีนิกซ์สุ่มไม่ได้ฟีนิกซ์บ้าง แล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยนผู้ริพิซันเนอร์ออกหรือเปล่า และแผนของผมเปลี่ยนใหม่แล้วนะ <laughs> คือตอนแรกอ่ะอยากจะเก็บเป็น Hellfire Flame Passive 2 ทุกตัวละคร Passive 2 นะ แต่ ผมมาลองคิดดูแล้วคือถ้าตามหลักความเป็นจริงอ่ะ ถ้าผมจะเก็บอย่างนั้นอ่ะ ผมไม่สามารถดันพลังต่อได้ แล้วก็อีกอย่างคือพลังที่ดันอ่ะมันจะน้อยมากเลยนะ ถ้าพวกเทียบตัวละคร SSR กับตัวละคร UR หรือ SSR บวกอ่ะ พลังมันเวลาดันจริงๆอ่ะมันต่างกันเยอะมาก และอีกอย่างหนึ่งคือผมสู้คนอื่นไม่ได้แล้วนะตอนเนี้ย คือเขามีอะตอมิกสามารถเล่นได้ก่อนปาดได้ก่อน ถ้าสมมติผมเอาเกลวิน UR มาผมก็อาจจะพอได้ตอบโต้เขาคืนบ้าง แต่ถ้าผมรอไป เพราะหลังเกลวิน UR มันไม่ได้เป็น Hellfire Flame นะ มันจะเป็นในส่วนของ เมลซากาดอีก โอ้โห คือถ้ารอจริงๆ คือ ตอนนี้คือผมข้ามมาจะเป็นในส่วนของ มันมาตั้งแต่กระบองละ กระบอง แล้วก็มี นับเป็นตัวดีกว่า งั้นก็เป็น อะตอมิก 1 เดือน เกลวิน 1 เดือนก็เป็น 2 เดือน แล้วก็ Hellfire Flame อีก 1 เดือนเป็น 3 เดือน ผมจะไปได้สุ่มเดือนที่ 4 อ่ะ <laughs> คือดอง 4 เดือนเต็มอ่ะ ตอนนี้ผมก็ลังเลอยู่นะว่าจะดองต่อดีหรือ จะสุ่มเลย มันมีความคิดที่ตีกันอยู่ในหัวมาก คือถ้าดอง 4 เดือนเนี่ย คือสู้ใครไม่ได้เลยนะ <laughs> คือเป็นแบบรหัสที่แบบเป็นล้างไปเลยนะ ถ้าลองตามหลักความเป็นจริงแล้วดอง 4 เดือนคือเป็นเหมือนเป็นรหัสล้างไปเลย เดี๋ยวค่อยตอบอีกทีแล้วกันว่าจะดองต่อหรือ สุ่มดี อันนี้เดี๋ยวผมมาบอกอีกทีแล้วกันนะ แต่เทใจไปทางสุ่มแล้ว 60% เพราะว่าดอง 4 เดือนเนี่ยคือตัวดำผมเน่าแน่ <laughs> แล้วไม่รู้ว่ามันจะคุ้มหรือเปล่า คือถ้าเราไม่ได้เอาตัว speed มา มันจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ โอเค เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไปตีคนที่อยากโดน ฝากตีหน่อยครับ อย่าออกคลิปเพิ่งถอยอะตอมิกมาได้เลยครับ ก่อนหน้านี้ผมชนะเขาไปแล้วนะ แต่ตั้งแต่เขามีอะตอมิกมาเห็นไหม เกมอาจเปลี่ยนเล็กน้อย ตัวละคร UR ค่อนข้างจำเป็นเลยนะ โอ้โห มีเกวิน passive มีเกวินอาวุธ3ดาวด้วย ตัน3ตัวละครและจังหวะนี้ยังไง ขอดูดิว่าเขาแก้ในส่วนของ ulti เกวินแล้วหรือยัง แล้วโซนิกฝังสีเงามาในจังหวะนี้ จุกตักจุกตัก วัคซีนแมนผมยังยืนไหวนะครับ แล้วเกวินตีธรรมดาแล้วอะตอมิกคิดสั้นมา วิชาดาบแสงดวงดาว อุ๊บอัพ ไปที่1,200,000 damage แล้วลูกเตะทอร์นาโดในจังหวะนี้คือไม่แก้แล้วนะจังหวะ <laughs> โอเคม้าเหล็กจู่โจม เห็นไหมครับว่าความต่างของการมีตัวละคร UR และไม่มีตัวละคร UR มันต่างกันยังไง ผมก็เลยมีความลังเลหรือว่าเราจะเอาเกวินดี <laughs> อย่างน้อยๆคือได้สู้คนอื่นได้บ้างนะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ ว่าผมควรจะทำคอนเทนต์ต่อหรือควรจะเอาชนะคนอื่นบ้าง <laughs> เพราะตอนนี้คือโดนยับอ่ะ แล้วถ้าเพื่อนๆลองคิดตามผมนะ ตลอดระยะเวลา4เดือนที่ผมยังปั้นทีมแบบนี้อยู่ก็คือ ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า หรือผมจะอดทน อดเปรี้ยวไว้กินหวาน4เดือน passive 2ตัวละคร ก็น่าคิดนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยว่ากัน ไป คนที่2 มา พลังพี่เยอะจัง โอเค เยอะไม่เยอะไม่รู้ขอตีหน่อยละกัน นี่ มา ฝังสีเงาเหล่าสีทิศเราปิดไปเลยดีกว่า เพราะรู้แล้วนะว่ามันไม่แก้แล้ว เกวินของผมยังไม่ได้ออก เพราะผมใส่เป็นสาย damage ถ้าเราเกวินมาของความไวเราก็ไม่มีอีก ข้ามดีกว่า ข้ามดีกว่า <laughs> มา เกวินเราเตะไปในจังหวะนี้ เดี๋ยวหนึ่ง turn ปุ๊บข้ามเลยนะ แล้วหมาเหล็กจู่โจม โอ้โหเมามันแล้วครับ มา กาโร่เค้กมัดปุกปักปุกปักปุกปัก วัคซีนแมนแทบไม่สะทบสถานสะเทือน แล้วปล่อยหมัดรัวๆ เราลืมปิด ulti ของมัน ไม่น่าใช้นะ ulti ของ แทงท็อปมังสวิรัตเนี่ย ผมเอามาเพิ่มเม็ดเกมเฉยๆนะสำหรับคนที่ยังไม่รู้ โอเค ขออนุญาตข้ามเลยแล้วกัน ไม่ไหวอีกแล้ว โอ้โห เจอใครก็ไม่ไหว อยากโดนMaDeeตบออกช่องครับ โอเคเลยครับ เดี๋ยวใครที่ผมตบไปแล้ว หรือโดนผมตบ หรือเขานั่นแหละตบผมก็ผมขออนุญาตเอาออกก่อนเลยแล้วกัน มีเมลซากาด จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจอ จนพาใจมาเจ็บดิ โอ้แล้วฝังสีเงามาในจังหวะนี้ เตะไปเตะมา ตอนนี้เกลวินผมน่าจะตกลำดับไปเยอะมากแล้วนะ เดี๋ยวพาไปดูลำดับเกลวินด้วยจากลำดับที่1ตอนนี้จะอยู่ลำดับที่เท่าไหร่แล้ว ไปอุปปับอุปปับ ดูเมลซากาดไฮยะคือไฮยะคือคนละสอน ป่าตีหาย มาเหล็กจู่โจมไปแล้วอาตอมิกพิซันมาตามโดยจิงโจจิงโจหรือเปล่าไม่ได้ฟันนะเพราะเนื่องจากไม่มีมานาที่ลูกไฟที่เพียงพอแล้วฟินิกแมนผมโดน stun ไม่เป็นไร ลูกรักผมออกมาแทน มีคนถามว่าทำไมผมถึงปั้นในส่วนของวัคซีนแมนผมจะเอาไป combo กับพวกสถานะเผาไหม้นะมันจะได้เผาไหม้ที่แรงยิ่งขึ้น โอเคขอข้ามเลยแล้วกันไม่น่าจะไหวแล้ว เรายอมเป็นกระสอบทรายครบ4 เดือนได้ไหม <laughs> ไปอยากโดนพูริพูริออกคลิป โอ้เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนพูริพูริออกมาก่อน เห็นภาพแล้วนะว่าแพ้ <laughs> เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเอาพูริเข้ามาในทีมก่อนนะ ใกล้แล้วนะครับใกล้จะทำอาวุธ3ดาวแล้วพูริผมน่าจะเหลืออีกประมาณ20เศษมั้งจะเป็นอาวุธ3ดาวแล้ว เดี๋ยวได้มาวุ่นวายในเซิร์ฟเวอร์589กันหน่อยพูริพีซันเนอร์ของเรา ไปแล้วในจังหวะนี้เดี๋ยวเก็บ ulti ไว้ให้เจ้าพูริพีซันเนอร์อย่าเพิ่งตายนะเฮ้ยโอ้โหเกือบแล้วนะ แล้วเดี๋ยวโดนทั้งหมัดโกเคสึทั้ง ในส่วนของเกลวินอีกอย่าโดน stun นะเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อย <laughs> ไม่ได้เห็นหมัดแองเจิลจุนจานของผมเลย แล้ว พุ่งไปมาเหล็กจู่โจมแล้วฟีนิกซ์หงลูกไฟปุบปับปุบปับไม่เข้านะเพราะว่าไม่ได้อัพอะไรเลย ไปครบรอบแล้วก็ อย่างยุง ปาดมาในจังหวะนี้โอ้โห แรงเวอร์แล้วหมัดโกเคสึ ยุงเขาแรงมากเลยนะ น่าจะปั้นยุงโดยเฉพาะเลยหรือเปล่าโอเคข้ามเลย ในขอไปส่องยุงหน่อยแล้วกัน โอ้นี่ไงยุง3ดาวโอ้โหอาวุธ3ดาวด้วยว่าทำไมปาดแรงมาก ของอย่างดี โอ้โหดีเกิน ของทองผมอย่างเกลือ <laughs> มาดวลเกลวินกันใหม่ ได้ใส่เกลวินหรือเปล่าโอ้โหไม่ได้ใส่ทีมไหมนะเดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกัน คนนี้ล่ะ ไหนขอดูดิ ตีผมหน่อยไม่ค่อยตึง แต่ละคนที่พูดมาเนี่ยก็คือตึงๆทั้งนั้นโอ้โหมีโอกาสอยู่นะเนี่ย มีโอกาสได้เห็นผู้ริพิซันเนอร์ต่อย แล้วในจังหวะนี้ฝังสีเงาใส่ผู้ริพิซันเนอร์หายไปถึง2เม็ด gem แล้วเหลืออีก3เม็ด gem นะ เดี๋ยวผมจะขอเล่นเลยแล้วกัน โหเจนมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ ถ้าเป็นเจนอสกับคออัศวินจักรกลอ่ะ ครับในจังหวะนี้เดี๋ยวผมขอ stun แถวกลางไปเลยแล้วกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แล้วอะตอมมิคิสั้นมาโอ้โห ติดสถานะบทขยี้หนึ่งตัวละครแล้วม้าเหล็กจู่โจมผมจะเจาะแถวล่างแล้วกัน ให้เลือดมันเหลือพอสมควร เพราะผมจะใส่ ulti ภูริพิซันเนอร์ของผมนี่มาแล้ว แองเจิลจุนจาน จ้า หมัดแองเจิลจุนจานของผมเป็นไงล่ะ แล้วหงทองเอ้ยไม่ใช่หงลูกไฟ สปอนเซอร์เข้าได้นะครับ ช่วงนี้ หารายได้ให้กับตัวเองหน่อย ไป โอ้โหก็ดูดิ เล่นมาเกือบ10กว่าคนชนะอยู่คนเดียวเป็นยังไงล่ะ ตอนนี้ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเก็บเพชรได้แล้วนะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวจะเข้าช่วงกลางเดือนและเราต้องทำการซื้อตั๋วดำ ไอ้พวกกระป๋องม่วงเนี่ยไม่จำเป็นต้องซื้อแล้วนะ อย่างเหมือนเดิมครับ ผมซื้อ อาหารแค่50แล้วก็ ในส่วนของอันนี้ผมซื้อครบนะ360 2เอ้ย3รอบ แล้วก็ ตั๋วอาวุธแนะนำเลยนะครับ ห้ามพลาดห้ามขาดแม้แต่เดือนเดียว ไม่งั้นคุณจะเสียเวลาในการเก็บมาก เพราะว่าอันนี้สำคัญเลยสำหรับคนที่เป็นสายฟรีอย่างผมอะ่ะ ต้องเก็บให้ครบทุกเดือนนะ เดือนนี้ผมก็เก็บครบแล้ว เดี๋ยวอาจจะมีให้ซื้ออีกหรือเปล่า หรือมันแค่เดือนละ3เดือนละ9เดือนละ6มั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ นี่มันได้6นี่หว่า น่าจะเดือนละ ไม่รู้ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าเดือนละเท่าไหร่มันให้ซื้อ แต่ก็ประมาณนั้นแหละ ผมก็อยู่ลำดับที่44เดี๋ยวพามาดูที่เกวินผมอยู่ลำดับที่เท่าไหร่แล้ว โอ้โห ตกไปเยอะเลย เกวินใครมีแซงผมบ้างนี่ เจนอสแซงผมไปแล้ว แล้วก็เกมคู่ควย โอ้โห โดนแซงเกวินหมดแล้ว ไม่ปั้นแล้ว <laughs> แต่ผมก็ยังปั้นตัวเดิมมาแหละ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ผมก็ทำการรอเวล 75 อย่างเดียวแล้ว ผมดองตั๋ว ในส่วนของการเปิดกล่องอันนี้ไว้อยู่นะ ถ้าเปิดได้ของสีทองเยอะก็พลังจะดันขึ้นเยอะมาก แล้วมันจะเป็นโอกาสที่ผมจะกลับไปสู้คนอื่นได้เหมือนเดิม ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของคลิปวิดีโอวันนี้ มีอะไรอีกนะ ประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่ามีคนถามมาว่าทำไมพลังพี่ดันขึ้นเร็วก็ส่วนใหญ่ก็มาจากการอัพดาวพวกนี้นะครับ แล้วก็อัพดาวม่วง พยายามอัพตัวละครให้ขึ้น2ดาวม่วงให้ทุกตัวละครนะ ทีมหลักของเราอะ ถ้าขึ้นครบทุกตัวละครแล้วเราค่อยไปอัพทีมรองหรือทีมอะไรก็ได้ แล้วก็ผมขอแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ ใครที่จะเข้าร่วม war guild อ่ะ ผมแนะนำให้อัพ3ทีมให้ดีๆหน่อย เวลาเล่น war guild มันจะได้ไม่เล่นลำบากมากนี่ การ war guild เราก็จะมาแบ่งแยก3ทีมอย่างเงี้ย เราอาจจะแบ่งตัวแบกของแต่ละ อาจจะแบ่งตัวแบกไปไว้ทีมที่2บ้างก็ได้นะครับ อย่างน้อยๆให้2ทีมเป็นทีมที่สามารถช่วยในการ war guild ได้ทีมสุดท้ายอาจจะเป็นเอาไว้ยึดเวลาเราสู้เขาได้แล้วเราเอาตัวทีมนั้นไปยึดกิลไปยึดแท่งในส่วนตรงนั้นก็ได้นะ โอเค ใครที่อยากรู้เรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ ส่วนคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันในวันที่ 42 บ๊ายบายครับผม